ศาสตร์จงเจริญนะครับผมก็ขอว่าขอให้ของเล่นวิทยาศาสตร์จงเจริญแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ ในการผลิตและก็จัดจำหน่ายชุดกิจกรรมสื่อการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ NSM Plearn Science ในครั้งนี้นะคะ สืบเนื่องจาก
และลำดับต่อไปค่ะ โรงเรียนขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ โรงเรียนชุมชนบ้านตะขบจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ โรงเรียนบางสลิดค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอให้น้องๆโรงเรียนสุดท้ายอยู่ด้านบนเวที
และตอนนี้นะคะเราก็ได้เปิดตัวโครงการ NSM Plearn Science อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้ง
ห้าโรงเรียนนะคะ เดินชมตัวอย่างนะคะ ชุดกิจกรรมสื่อวิทยา
มันจะมันจะปูดเอานะครับ โอเคมาเอ่อกิจกรรมมันไม่ได้มีแค่อันนี้อันเดียวนะครับ มีหลายอันเลย เมื่อกี้เขาระเบิดแบบนั้นก็คือเป็นเหมือนจรวดใช่ไหมของพี่ก็เหมือนกันอ่ะก็เอาสารใส่ลงไป แล้วก็ปิดฝา แล้วฝาก็จะกระเด็นออกมา แต่ความแรงก็จะแรงกว่าด้วย
ตัวงาน ของเล่นวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งก็เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกับบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทย เราเชื่อกันว่าของเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเด็กๆสำหรับการเรียนรู้นะครับก็เลยมีความร่วมมือกันขึ้นระหว่างทางอพวชกับทางบริษัทแกมมาโก้นักวิชาการของอพวชนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยกิจกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมาก็จะใช้กันอยู่แต่ใน ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับแต่ว่าก็เป็นโอกาสดีที่เรามีพันธมิตรของเราที่อยากที่จะนำในเรื่องของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านของเล่นเนี่ยนะครับออกมาสู่พี่น้องประชาชนในวงกว้างนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในการลดความเหลื่อมล้ำทางด้านน้องๆที่ไม่ได้มาเล่นที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ก็สามารถที่จะ จัดหาของเล่นเหล่านี้ไปเล่นไปเรียนรู้ที่บ้านได้นะครับซึ่งของเล่นวิทยาศาสตร์ ในครั้งนี้เนี่ยเรานำมาทั้งหมดสี่ชุดนะครับเราเรียกว่าสี่ชุดชุดแรกก็จะเป็นชุดการทดลองทางวิทยาศาสตร์ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการช่วยคุณครูนะครับในเรื่องของการสอนให้มีความสนุกสนานแล้วก็สามารถที่จะให้เด็กๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอากลับไปเล่นเองที่บ้านได้นะครับชุดที่สองก็จะเป็นชุดของเล่น นะครับเป็นของเล่นที่เราพัฒนาขึ้นมาจาก หลักกลไกง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับน้องๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของแม่เหล็กบ้างในเรื่องของการถ่วงน้ำหนักบ้างในเรื่องของ การหมุนเรื่องของเชือกอะไรต่างๆบ้างนะครับก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่สามารถจะเล่นได้ด้วยตัวเองชุดที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ โอ ที อันนี้ก็จะ advance ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับมีการเขียนโค้ดแล้วก็มีการเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็ไปดัดแปลงเป็น smart farm เอาไปดัดแปลงใช้ การควบคุมไฟฟ้าใน บ้านได้นะครับแล้วก็ชุดที่สี่นี่ก็จะเป็นชุดที่เกี่ยวข้องกับ STEM ก็เป็นชุดที่เราเรียกว่าเป็นชุด Maker นะครับก็สามารถที่จะให้น้องๆให้คุณครูเนี่ยเอาของที่อยู่รอบๆตัวนะครับมาพัฒนาเป็นของเล่นมาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ซึ่งทั้งสี่ชุดนี้ก็ได้พร้อมที่จะวางจำหน่ายนะครับแล้วก็เชื่อว่าของเล่นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนไทยให้เยาวชนไทยเนี่ยมีความรักแล้วก็มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้นยังไงก็ฝากให้ทุกๆท่านนะครับช่วยมาสนับสนุนแล้วก็มา เรียนรู้กับของเล่นวิทยาศาสตร์ของทางอพวชด้วยนะครับ
ในฐานะผลิตนะคะ
ก็ในในฐานะที่ในฐานะของบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยนะคะก็อย่างที่เรียนไปว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทางอพวช ได้ให้ความไว้วางใจนะคะให้บริษัทของเราเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสื่อการเรียนการสอนชุดนี้ก็ตามมาตรฐานหลักสากลค่ะเรามีการ ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตสื่อมาเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า ปีแล้วก็ในการนี้ก็เป็นการดีที่ได้มีความร่วมมือกับทางภาครัฐหน่วยงานรัฐนะคะแล้วก็ได้ร่วมกัน สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับน้องๆเยาวชนเราอยากให้ทางน้องๆเยาวชนทุกคนนะคะรักในวิทยาศาสตร์แล้วก็เรียนรู้วิทยาศาสตร์ไปพร้อมกันค่ะก็หวังว่าชุดกิจกรรม ทั้งสี่กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้น้องๆได้เข้าใจเรื่องของวิทยาศาสตร์ว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพียงแต่เปิดใจแล้วก็ลองลงมือทำดูค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ
ว่าเชิญชวนทั้งคุณครูนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็สำหรับสื่อกิจกรรมชุดนี้นะคะมีหลากหลายมากแล้วก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ทั้งคุณครูทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะดังนั้นก็อยากจะเรียนว่าท่านผู้สนใจทุกคนนะคะสามารถที่จะติดต่อ หาชุดกิจกรรมเหล่านี้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านของอพวชเองที่ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าจะสามารถที่จะหาจากสื่อทางออนไลน์ก็ได้นะคะจาก Sci Shop ของเราค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สนุกสนานสำหรับเด็กๆและเยาวชนไทยค่ะ
โอเค
สุดท้ายท่านอยากฝากอะไร
ก็อยากฝากว่าจริงๆเราก็โตมากับของเล่นนะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงมีความทรงจำที่ดีกับของเล่นของเล่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพัฒนาการขึ้นมาได้นะครับเรามีความฉลาดเรามีทักษะมีอะไรต่างๆขึ้นมาได้ ก็คิดว่าอยากที่จะให้ทุกๆคนให้ความสำคัญกับของเล่นโดยเฉพาะของเล่นของเราที่เป็นของเล่นที่มีประโยชน์แล้วก็สร้างการเรียนรู้ไปได้พร้อมๆกันนะครับก็สุดท้ายก็มาชวนเล่นของเล่นกันนะครับ ขอบคุณนะครับ